ชาวเน็ตเปรียบเทียบหนุ่มศรรามน้องวีจิหน้าตาดีถอดแบบพ่อมาเป๊ะๆชาวเน็ตเปรียบเทียบหนุ่มศรรามเทพิทักษ์และลูกสาวน้องวีจิหน้าตาดีถอดแบบพ่อมาเป๊ะๆหลังเอารูปของคุณพ่อในวัยเด็กมาเปรียบเทียบกับรูปน้องวีจิในปัจจุบันน่ารักมากๆหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับหนุ่มศรรามเทพิทักษ์พระเอกในตำนานที่ขึ้นชื่อเรื่องความติดดินเป็นลูกชายคนเดียวนักแสดงในตำนานคุณพ่อชุมพรเทพิทักษ์และคุณแม่มยุรีเทพิทักษ์โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า ยี่สิบ ปีแต่ปัจจุบันก็ยังคงมีผลงานอย่างต่อเนื่องล่าสุดทางด้านหนุ่มศรรามได้ออกมาโพสต์รูปภาพของลูกสาวน้องวีจิในชุดกระโปรงฟุ้งฟิ้งซึ่งบอกเลยว่าน่าเอ็นดูมากๆและต้องบอกเลยว่าน้องวีจินั้นยิ่งโตยิ่งสวยมากๆเลยละจ้า โดยงานนี้ก็ได้มีชาวเน็ตเอารูปของหนุ่มศรรามมาเปรียบเทียบกับลูกสาวน้องวีจิซึ่งบอกเลยว่าหน้านั้นเหมือนกันเป๊ะๆเลย